สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้มาพาพี่น้องครับ ปลูกบักพริก เอิ้นว่าบักพริกปี้นะครับ เว้าเรื่องบักพริกไผก็ฮู้หมดล่ะบักพริกนะครับแต่ว่า มัน มันการปลูกนี่มันบ่ได้ยากซับซ้อนหยังหรอกครับการปลูกบักพริกปี้นะครับ ปลูกบักพริกปี้นี่ บางคนว่าแต่มันยากมันบ่ยากนะครับ บักพริกมันมีอยู่อยู่สองแบบครับมีบักพริกปี้ กับบักพริกสามเดือนนะครับพริกปีก็ เขาสิอยู่ได้ผลผลิตเขาสิอยู่ได้สี่เดือน ขึ้นไปนะครับสามเดือนขึ้นไปแต่ว่าขั้นพริกสามเดือนเขาหมดอายุไวนะครับว่าซั่นนะ นะครับ ก็ที่เคยปลูก ส่วนมากเขาปลูกพริกปีนะปลูกไว้กินมันมันอยู่ได้ด้นครับมันบ่ตายไวไวนะครับ ทีนี้ บักพริกมีประโยชน์หยังนะ บักพริกนี่ ไว้ตำส้มตำแจ่ว เฮ็ดแจ่วนั่นแจ่วนี่สิเฮ็ดให้มีรสชาติที่เผ็ดนะครับ ก็เลยว่าบักพริกก็เป็น ก็เป็นอาหารที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่ต้อง เฮาต้องต้องกินมีบักพริกนำนะครับ นี่เลยมามาให้มาพาพี่น้องปลูกบักพริกนะครับปลูกง่ายๆแบบปลูกได้สะปลูกบักพริกปีครับตอนนี้ ลักษณะบักพริกปีนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่บักพริกปีนะครับลักษณะพริกสามเดือนบ่มีให้เบิ่งนะครับ ที่ พี่น้องสังเกตบ่ผู้เฒ่าส่วนมากเขาถอน ถอนบักพริกมาเขาสิบ่เอาไปปลูกเลยนะครับ เขาสิ มัดไว้ก่อนนะครับเขาสิลกถอนมาเนี่ยเขาสิเอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้จัก คืนหนึ่งสองคืนนะครับ เขาจะค่อยไปปลูกครับเอาไว้ให้ให้เขาตั้งโต๊ะก่อนนะครับนะครับ ว่า คำที่ผู้เฒ่า เขาปลูกเขาได้ผลนะครับพี่น้องที่นี่ บักพริกนี่ การปลูก ส่วนมากเขาสิขุดปลูกก่อนนะครับผู้เฒ่าเด้ เขาสิขุดปลูกก่อนเขาสิค่อยหาพุ่นพุ่นหาขี้ ปุ๋ยคอกนะครับมาใส่ทีหลังนะครับเขา ปลูกให้มันติดก่อนติดใส่ดินก่อนนะครับให้มันปง ยอดปงหยังออกก่อนนะครับ ทีนี้หลังจากเขาปลูก ติดแล้ว เขาสิมีการ เด็ดยอดก่อนนะครับเด็ดยอดเพื่อให้แตก แตกแตกแหนงออกให้เป็นพุ่มนะครับนะครับนี่คือ โบราณเขาปลูกนะครับ ทีนี้ แตกแล้วเขาจะค่อยหาพุ่นหาหยังมาเลี้ยงมาหยังให้เขางามนะครับ คือขุดปลูกง่ายๆครับมันไม่เป็นเรื่องยากนะครับนะครับ ครับเดี๋ยวผมสิพาปลูกนะครับที่ตอนนี้ นี่ต้นที่ตัวนี้ผมซื้อมานะครับซื้อมาใน ในมัดละยี่สิบบาทนะครับแบบ ผมซื้อมาสามมัดก็สิพอปลูกอยู่แล้วครับ ก็ซ้ำปลูกอยู่ปลูกกินนะครับพี่น้อง นั่นละเรื่องว่าพริกบ่แม่นเรื่องยากครับ เผ็ดเผ็ดนะครับ บ่แม่นเรื่องยากครับที่ว่าเผ็ดเผ็ดมันบ่ยากนะครับนะครับ เดี๋ยวผมพาปลูกนะครับ ตอนนี้ผมขุดหลุมไว้แล้วครับ หลุมก็เฮาขุดธรรมดาหนึ่งจอบก็ได้ความลึกก็อยู่ที่สิบ สิบห้าเซนนะครับกว้างกว้างก็ยี่สิบนะครับ แล้วขุดจอบหนึ่งแต่แต่ขุดแซะๆออกให้กว้างๆแน่ครับนะครับ ผมจะปลูกหลุมละสองต้นนะครับโดย ปลูกแล้วให้ห่างกันจักหน่อยได้ครับบ่ต้องจุ่มใส่กันได้ห่างกันจักหน่อยเพราะให้มีเนื้อที่ในการเวลาเขาแตกแตกกิ่งออกแตก แหนงออกนะครับนะครับ ครับตอนนี้เริ่มปลูกเดี๋ยววันหลัง กันมีการคืบหน้า ว่าช่วงใดเด็ดยอดนะครับ <laughs> ช่วงใดเด็ดยอดช่วง ช่วงใดมันออกยอดนะครับเอามาติดตามเบิ่งอีกเด้อพี่น้องนะครับติดตามเบิ่งอีก นะครับ ของง่ายๆสำหรับบ้านๆเฮานะครับบางคนว่าแต่มันยากมันบ่ยากนะครับการปลูกบักพริกนะครับนะครับ นี่คือผมเอาสูตรโบราณเฮามาปลูกนะครับไผๆก็ปลูกได้คือดินบ่จำเป็นต้องปรับปรุงหยังก่อนนะครับปุดขุดขุดปลูกเลยครับให้ดินดินอาจจะเป็นดิน หัวไรปลายหน้าเฮานะครับนะครับ นะเดี๋ยวลงมือปลูกนะครับเดี๋ยวผมปลูกก่อน ครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งว่า ปลูกห่างกันส่ำใดนะครับปลูกห่างกันส่ำใดพี่น้อง พาไปเบิ่ง ครับ ครับนี่ก็ปลูกห่างกันประมาณนี้แหละครับประมาณห่างกันประมาณสิบเซนนะครับ โดยการใส่สองต้นแต่ว่าให้ห่างกันแน่นะครับ พี่น้อง ให้ห่างกันแน่นะครับ ให้ห่างกันด้วยครับ นี่ละขุดหลุม นี่ หลุมประมาณนี้ครับฝนตกมาเขาก็สิค้างไว้นี่ น้ำก็สิค้างไว้นี่ครับมันก็สิมีโอกาสว่า มันเก็บกักน้ำไว้นะครับ แต่ผมคิดว่าในที่โน่นๆมันบ่พอสิน้ำค้างพอสิเปื่อยหรอกครับ นะครับ นี่การปลูกผมสิห่าง ผมสิห่างแบบนี้นะครับพี่น้อง ห่างแบบนี้สิบเส้นนะครับห่างจากการฟอกเพื่อเพื่อเขาแตกกอนี่ผม หลุมนี่ผมบ่ทันได้ปลูกเนาะเฮากับการปลูกเฮา เฮาก็เตรียมแบบนี้ครับเดี๋ยวผมสิไปเบิ่งเนาะ นะครับผมใส่มือข้างเดียว เฮาก็เอาเอาต้นนี่ละ ใส่ไว้นี่ครับ แล้วกบดินลงไปด้วยครับ กบดินลงไปครับ ซ้ำนี่แหละครับ ตัวนี้ยอดยอดขาด ยอดหักเนาะ เดี๋ยวผมให้เบิ่งหลุมต่อไปเนาะเอาหลุมนี้ดีกว่า นะครับ เอาก็เอาดิน นะครับไว้แบบนี้เด้อพี่น้องนี่เห็นแบบนี้นะครับ ก็ถมดินเข้าไปครับนี่ ผมปลูกเบิ้งข้างเดียวให้เบิ้งนะครับ ครับ นี่ เขาก็ใส่ห่างกันนี่ครับ ลำต้นใส่ห่างกันนะครับนี่ เพื่อให้เขาแตกกอนะครับ เพื่อให้เขาแตกกิ่งนะครับออกมานะครับ นะครับก็ซ้ำนี้นะครับคือการปลูกบักพริกปีนะครับ วันนี้หลังจากหั่นเขาก็มาเด็ด เด็ดออกให้เขา แตก แตกกิ่งการการหลายขึ้นนะครับ หาพุนหาหยังมาใส่นะครับ พี่น้อง ครับก็คลิปนี้ก็ใช้เวลาหลายพอสมควรครับ ก็ จบคลิปซ้ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ